อาหารการกินมันก็ส่งผลต่อสุขภาพถูกไหม
อ่ะก็จริง
นี่ค่ะแต่ทีเนี้ยปัญหาสุขภาพที่ผู้สูงอายุหลายคนต้องพบเจอ
ครับ
คืออาการอะไรคะ
อืม
ลุกโอยนั่งโอย
คุณอย่าผายมือมาทางนี้ผมไม่มี
ลุก <laughs> ลุกโอยนั่งโอยข้อเข่าเสื่อมอันนี้ผู้สูงอายุหลายท่านก็จะเป็นเนาะ
เออใช่แต่เอาจริงนะคือคนแบบว่าวัยกลางคนแหมเนี่ยสคริปต์บอกอย่างพวกเรานี่คือวัยรุ่นนะฮะ ทีมงานเข้าใจใหม่นะครับผมขอแก้นิดนึงวัยรุ่นอย่างพวกเราก็เป็นบางคนใช้ร่างกายเยอะ
ใช่บางคนก็จะเริ่มมีอาการทีเนี้ยเพื่อนๆหลายคนนะคะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม
เออ ครับ
เวลาเดินก็จะปวดใช่ไหมคะไปไหนมาไหนลำบากจะพาไปเที่ยวก็ลำบากอยากจะผ่าตัดเข่าแต่ผู้สูงอายุเขากลัวการผ่าตัดเพราะว่ากลัวต้องพักฟื้นนานๆเป็นเดือนๆแต่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีใหม่มาช่วยในการผ่าตัดข้อเข่าเสื่อมแผลผ่าตัดอาจจะเล็กลง
เออใช่ใช่ อืม ใช่ ฮะ เหรอ
พักฟื้นเร็วขึ้น
อุ้ยเหรอ
เทคโนโลยีนี้น่าสนใจไปดูกันค่ะที่โรงพยาบาลเวชธานีค่ะ
ครับ
ปัญหาด้านสุขภาพที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ ก็คงจะหนีไม่พ้นโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะยืนเดินไปไหนก็ลำบาก ผู้ป่วยบางรายเนี่ยก็กังวลว่าถ้าเกิดได้รับการผ่าตัดแล้ว ก็จะต้องใช้เวลาพักฟื้นเป็นเวลานาน แต่ปัจจุบันการผ่าตัดมีเทคโนโลยีใหม่ ที่จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถลุกยืนเดินได้ภายใน 12 ชั่วโมงเท่านั้น เทคโนโลยีใหม่นี้คืออะไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเนทครับ
ก่อนอื่นเลยอยากสอบถามคุณหมอค่ะว่ามีปัจจัยอะไรบ้างคะที่ส่งผลให้เกิดโรคข้อเข่าเสื่อม
ความเสื่อมข้อเข่าเนี่ยเกิดจากปัจจัยหลายอย่างมากเลยครับตั้งต้นตั้งแต่เรื่องของอายุ นะครับอายุที่มากขึ้นใช้งานเขามานานเขาก็เสื่อมนะครับเรื่องที่2คือเรื่องของโรคประจำตัวบางอย่างทำให้เขาเกิดข้อเข่าเสื่อมได้ง่ายเช่นเกาต์รูมาตอยด์หรือโรคโลหิตจาง 3 เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนทำให้ในข้อของเขาเนี่ยครับเกิดภาวะที่ก็เสียสมดุลไปไม่เช่นว่าเป็นไขว้หน้าขาดหมอนรองกระดูกฉีกหรือมีตัวของกระดูกอ่อนสึกไปเหล่านี้ก็ทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมเร็วขึ้นหรือแม้กระทั่งเกิดจากภาวะที่ใช้ยาบางอย่างเช่นสเตียรอยด์ยาที่เป็นพวกกลุ่มของเคโมอย่างนี้ก็อาจทำให้ข้อมันเสื่อมเร็วกว่าปกติได้นะครับความว่าของข้อเข่าเสื่อมนี่เวลาเกิดขึ้นนะครับมันก็แบ่งเป็นหลายระยะนี่คือข้อเข่าคนปกตินะครับข้างในผิวข้อจะเรียบเนียนขาจะตรงเห็นไหมครับแต่คนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมระยะถัดมาก็คือเห็นไหมครับว่ากระดูกอ่อนนี้จะเริ่มสึกพอเริ่มสึกปุ๊บเนี่ยครับคือเกิดเข่าลั่นแล้วก็ปวดเจ็บนะครับแต่เกิดเป็นมากๆครับผิวข้อจะสึกหมดเลยครับเห็นไหมครับไม่เหลือเลยนี่แหละครับถึงได้เกิดเข่าล็อกนะครับแล้วนั้นขาก็จะโก่งขาโก่งปุ๊บเดินก็ไม่ดีขยับก็ยากขึ้นลงบันไดลำบาก
โรคข้อเข่าเสื่อมอะค่ะ ปกติวิธีการรักษาที่นอกเหนือจากการผ่าตัดมีอะไรบ้างคะ
มีการวิจัยพบแล้วครับว่าการงอเข่าเยอะๆทำให้ข้อเข่าเสื่อมเร็วกว่าปกติเพราะฉะนั้นแล้วอันดับแรกก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับข้อที่1คือพยายามอย่านั่งงอเข่าเยอะข้อ2คือพยายามลดน้ำหนักถ้ามีอาการปวดเจ็บอาจใช้ยาเพื่อใช้บรรเทาได้ออกกำลังกายให้เหมาะสมบางคนเนี่ยในน้ำในข้อเข่ามันฝืดไปอาจจะฉีดน้ำเลี้ยงข้อเข่าสังเคราะห์เพิ่ม นะครับหรือมีการเจ็บรอบๆเข่าอาจจะใช้เรื่องของการฉีดเรื่องของพลาสมานะครับหรือเกล็ดเลือดเพื่อลดอันบาดเจ็บหรือการอักเสบรอบๆข้อเข่าเพื่อลดความเจ็บปวดเหล่านั้นได้ถ้าเกิดเป็นมากขึ้นไปอีกการผ่าตัดก็เริ่มจะมีบทบาทแล้วครับการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเทียมไม่ได้ตัดกระดูกทิ้งนะครับเพียงแค่เจียเฉพาะผิวที่ไม่ดีนี้ออก นะครับจากนั้นเราก็จะครอบเข้าไปด้วยผิวข้ออย่างนี้นะครับหลังจากตัดแต่งกระดูกเรียบร้อยแล้วทำให้ผิวข้ออย่างนี้แล้วก็ให้เขากลับมาอยู่ในภาวะที่อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสม การผ่าตัดสมัยเก่าแผลก็จะใหญ่หน่อย นะครับก็จะตัดถูกกล้ามเนื้อหน้าขานะครับเปิดแผลใหญ่ๆแน่นอนครับแผลใหญ่ก็บาดเจ็บเยอะการฟื้นตัวก็จะยากหน่อยอะไรที่ทำให้เรารู้ว่าผิวข้อเราใส่เข้าไปเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดแล้ว นั่นคือเทคโนโลยีครับเทคโนโลยีจะมาช่วยทั้งแพทย์และผู้ป่วยให้รับผลการรักษาที่ดีที่สุดสิ่งที่ผมพูดถึงก็คือการใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดครับคือเรื่องของ Rosa Robotic Assisted Surgery นะครับหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดจะวัดให้เราทันทีครับว่าเราวางแผนผ่าตัดไว้1องศา ตัดจริง1องศาจริงหรือไม่หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดก็จะทำให้เรา วางผิวข้อนี้กลับเข้าไป อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและแม่นยำมากขึ้นทุกมิลลิเมตรทุกองศาที่มันถูกต้องและแม่นยำมากขึ้นโดยการใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดมันจะช่วยคำนวณและตัดให้เกิดผิวของกระดูกที่ตัดนี้กลับมาถูกต้องและแม่นยำมากๆมากขึ้นกว่าการใช้สายตาของแพทย์ผ่าตัดเมื่อเราทำลายเขาน้อยลงมันก็ไม่เจ็บแผลเล็กลงฟื้นตัวไวกลับมาใช้งานได้ดีกำลังความสมดุลก็กลับมาง่ายแบบเก่านี่กว่าจะฟื้นตัวได้ขนาดนี้นั่งงอเข่าได้90องศานั่งข้างเตียงงอเข่าได้ลุกยืนด้วยขาด้วยตัวเองไปปั่นจักรยานอะไรได้นี่อาจจะใช้เวลานานเป็นหลายอาทิตย์นะครับปัจจุบันนี้แค่ข้ามวันข้ามคืนเองนะครับ
แล้วเราจะมีวิธีการดูแลข้อเข่าอย่างไรไม่ให้เสื่อมเร็วขึ้นได้บ้างคะ
คำแนะนำแรกเลยครับเฉพาะเวลานั่งนะครับอย่างอเข่าเยอะยิ่งการงอเข่าเกิน90องศาเนี่ยนะครับจะทำให้ผิวข้อมันสึกเร็ว ควบคุมหรือลดน้ำหนักนะครับถ้ารู้มีโรคประจำตัวต้องดูแลรักษาเขาให้ดี ถ้าทำได้ดีอย่างนี้แล้ว รวมถึงการระมัดระวังอุบัติเหตุข้อเข่าก็จะเสื่อมช้าลงครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะวันนี้ที่ทำให้เราได้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆในการผ่าตัดข้อเข่าเสื่อมค่ะว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ
ยินดีครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
โรงพยาบาลเวชธานี 30 ปีแห่งการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการรักษาที่คนทั่วโลกไว้วางใจ